สวัสดีครับพบกับพี่พิสุทธิ์นะครับนักวิเคราะห์กลุ่ม ไอ ซี ที ของเรานะครับก็วันนี้นะครับเรามีการออกบทวิเคราะห์ตัว Jasmine นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ที่ต้องเรียกได้ว่าเล่นรอบก็คือถ้าเล่นถูกรอบนะครับก็จะได้กำไรค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าถ้าผิดรอบผิดจังหวะเนี่ยก็จะราคาหุ้นก็ sideway down ลงมาพอสมควรนะครับโอเควันนี้เรามีการออกบทวิเคราะห์เชิญพี่พิสุทธิ์เลยครับ
อ่าได้ครับเอ่อเราอัปเกรดหุ้น Jasmine นะครับจากขายเป็นซื้อนะครับเอ่อราคาเป้าหมายสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้าหก บาท นะครับเอ่อจริงๆมันมีหลายเหตุผลนะครับลองไปติดตามดูในรายงานนะครับเอ่อแต่จะดึงมาพูดสักประมาณ สาม เรื่องนะครับเร็วๆนะครับ
ครับ
เอ่อก่อนอื่นขอเท้าความนิดนึงนะครับ
อืม
เอ่อเรา downgrade หุ้นนะครับจริง Jasmine เนี่ยเราก็ซื้อซื้อซื้อมานะครับจนเรา downgrade เมื่อประมาณต้นปีที่ผ่านมานะครับก่อนที่เขาจะประกาศจ่ายเงินปันผล
ครับ อืม
รอบใหญ่นะครับจากการขายสินทรัพย์เข้ากอง JASIF
ครับ
นะครับเรามองว่าตรงนั้นคือจบรอบ
อืม
นะครับก็แต่ไม่ได้คิดว่าหุ้นมันจะลงมาลึกขนาดนี้พูดตรงๆนะครับ
อืม
ก็หุ้นไหลลงมาเรื่อยๆนะครับเราก็มานั่งดูว่าเฮ้ย มันมีอะไรที่ ตลาด เข้าใจผิด
อืม
ถ้าตลาดเข้าใจถูกก็โอเคเราก็คงจะเป็นขายต่อไป นะครับเรามาเจอสามเรื่องนะครับที่เราคิดว่าตลาดอาจจะ มองข้ามนะครับความดี นะครับ ความเลวมันก็เยอะนะแต่มันก็มีความดีนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือต้องยอมรับว่าธุรกิจบรอดแบนด์เนี่ยบรอดแบนด์ตามบ้านนะนะ ไม่ได้รับผลกระทบเลย
ครับ
นะครับจากโควิด จริงๆมันมีแหละผลกระทบก็คือทำให้แทนที่มันจะโตเยอะมันก็โตน้อยลง
อ่า
นะแต่มันยังโตได้นะครับเมื่อเทียบกับมือถือ
ครับ
ซึ่งได้รับผลกระทบน้อย ได้ผลกระทบนะแต่น้อย
อืม
นะครับจากโควิด ทำไมเราถึงคิดอย่างนั้นนะครับถ้าดูตัว Jasmine เนี่ยในไตรมาสสองที่เป็นไตรมาสที่พีคของโควิดเนี่ยตัวลูกค้าฐานลูกค้าเนี่ยโต แปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน
อืม
รายได้เนี่ยโต สี่เปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน
ครับ
ถือว่าไม่ได้แย่
อืม
นะครับ ออมองไปข้างหน้านะครับเรามองว่าขนาดของตลาดบรอดแบนด์เนี่ยยังโตได้
อืม
นะครับณวันนี้ณสิ้นปี สิบเก้าเนี่ยตัวอัตราการเข้าถึงต่อครัวเรือนเนี่ยของบรอดแบนด์อยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครัวเรือนบ้านเรามีประมาณ ยี่สิบสอง ล้านครัวเรือน
อืม
นะครับ เราคิดว่าหนึ่งด้วย ราคา บรอดแบนด์ที่มันถูกลงเรื่อยๆ
ครับ
เมื่อก่อนเราถ้าจำได้เนี่ยเราเราซื้อบรอดแบนด์ เราต้องใช้เงินประมาณสักหกร้อยบาทต่อเดือน
อืม
ซึ่งก็อาจจะถูกสำหรับคนเมืองแต่ก็แพงสำหรับคนต่างจังหวัด
ครับ อืม
วันนี้เนี่ยราคามันไหลลงไปเหลือสามร้อย สองร้อยกว่าสามร้อยกว่านะครับ
ครับ
ได้ speed ที่แบบ เห็นและตกใจ
อืม
นะว่าเฮ้ยโหมันเรามาไกลขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
นะก็ถือว่าการราคา ที่ลดลงแน่นอนก็ขยายความสามารถในการจ่าย
อืม
ของของของลูกค้าก็จะเพิ่ม อัตราการเข้าถึงนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องดีนะครับในภาพรวมเรามองว่าอัตราการเข้าถึงจะเพิ่มจาก
ครับ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สิบเก้า ขึ้นมาเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองสิบสอง
อืม
ก็เพิ่มปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าแปลงมาเป็นความสามารถในการเพิ่มรายได้ของ JAS เนี่ยก็ตกปีละประมาณพันล้าน
ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ และ สองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแน่นอนยิ่ง มากขึ้นฐานมันก็ใหญ่ขึ้นอัตราการโตก็ลดลงอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่เรามองว่าตลาดอาจจะมองข้ามไปเรื่องนี้ไปหรือเปล่า
ใช่ ครับ
เรื่องที่สองอันนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึงแต่ว่าก็พยายามทำให้ง่ายที่สุดนะครับ
อืม ครับ
เป็นเรื่องของมาตรฐานบัญชี
อืม
นะครับต้องบอกงี้ก่อนว่า ผลประกอบการของ JAS ครึ่งปีแรกเนี่ย ย่ำแย่มาก
อืม
นะครับซึ่งนี่ก็คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้หุ้นมันลงนะครับ
ครับ
ย่ำแย่มากจนทำที่คุยกับลูกค้าหลายๆคนเนี่ยกลัวว่าเฮ้ย Equity จะพอไหม
อา
Equity จะติดลบไหม
อา
จะจ่ายปันผลได้ไหม ต้องเพิ่มทุนไหม
ครับ
นะครับอันนี้คือคำถามที่พรั่งพรูเข้ามาซึ่งตอนนั้นเราโอเคเพราะว่าเราแนะนำให้พี่ขายนะ
อืม
มันมันไม่ดีก็คือดีอยู่แล้วแต่พอหุ้นมันลงถึงจุดหนึ่งพอเรากลับไปรื้อดูงบการเงินแกะงบการเงินดูซึ่งโอ้โหโคตรยากเลยพูดจริงแม่ง
<chuckles> ยากมาก
เสียเวลาใช่ไหม
เออ
ในการทำอ่ะก็มาดูว่าอ่ะเราก็เราก็มาสรุปได้อย่างงี้ว่า จากงบปีสิบเก้ามาปียี่สิบเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ
อ่าแน่นอนสิบเก้ามันมีขายสินทรัพย์เข้ากองขายสินทรัพย์เข้ากองสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือโอเคได้เงินมาก่อน
อา ครับ
แต่ค่าเช่าก็จะเพิ่มขึ้น
อืม
มันต้องเช่าสินทรัพย์กลับนะครับค่าเช่าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเน็ตแล้วเนี่ยปีละประมาณ สองพัน
อืม
คือจากสิบเก้าเนี่ย เพิ่มมาเป็นยี่สิบเนี่ยบวกมาเลย สองพัน ล้านเป็นค่าใช้จ่าย
อ๋อ
สองการปรับมาตรฐานบัญชีตัว ที เอฟ อาร์เอส สิบหกเนี่ย
สิบหก อืม
ทำให้เน็ตแล้วเนี่ยต้องบันทึกค่าใช้จ่ายทั้งค่าเสื่อมทั้งดอกเบี้ยทางบัญชีนะครับไม่ใช่เงินสดนะครับเพิ่มขึ้นเนี่ยอีก
อืม
หนึ่งพันหกร้อย ล้าน
โอ้
สองก้อนนี้รวมกันคือ
สามพันหก
สามพันหกร้อย เนี่ย
อืม
มันรายได้มันเพิ่มไม่ทันหรอกนะครับและ
ใช่
ที่เราเรียนไปตอนต้นว่ารายได้มันเพิ่มได้ปีละพัน
อืม
นะครับ โอเคความแตกต่างกันสองรายการนี้คือรายการแรกที่เป็นค่าเช่าเนี่ยเป็นรายการที่เป็นเงินสด
ครับ
รายการที่เป็นบัญชีมาตรฐานบัญชี ที เอฟ อาร์ เอส สิบหก เนี่ยเป็นรายการที่ไม่ใช่เงินสด
อืม
ดังนั้นถ้าเราดูอย่างเงี้ยถ้าเราดูภาพรวมก่อน สามพันหกร้อย เนี่ย แล้วรายได้เพิ่มปีละพันต้องใช้เวลาสี่ปี
อืม อืม
ถึงจะทำให้กำไร
อืม
จากขาดทุนเนี่ยกลายมาเป็นบวก
ครับ
แต่ถ้าเราตัด มาตรฐาน ผลกระทบจากมาตรฐานบัญชีออกเนี่ย
อืม
จะเหลือใช้เวลาประมาณสองปี
ก็คือ พันหก ไม่นับ นับ สองพัน แล้วชน
ใช่ก็คือรายได้เพิ่มมาปีละพัน
อา ครับ
งั้นปีนี้เพิ่มมาพันปีหน้าเพิ่มมาอีกพัน
อา ครับ
งั้นเราเชื่อว่าไตรมาสสามไตรมาสสี่ปีหน้าเนี่ยจะเริ่มกำไรในเชิงของเงินสด
อืม อา
นะซึ่งเราเชื่อเราให้ความสำคัญกับตรงนี้
อืม
มากกว่า
ครับ
นะครับ ออมองลึกไปอีกนิดนึงนะครับ
อืม
นั่นคือปัจจัยที่สองนะครับปัจจัยที่สามนะครับถามว่าเฮ้ยแล้ว ไงต่อ
อืม
มันจะจ่ายปันผลได้ไหม
อืม
มันจะต้องเพิ่มทุนไหมโอ้โหหนี้มันขึ้นเยอะขนาดนี้อ่ะ
อืม ครับ
เราก็ต้องเรียน สืบเนื่องมาจากปัจจัยที่สองก็คือว่า
อืม
ไอ้ที่เราเห็นหนี้ภาระหนี้ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยอย่างที่เรียนไปก็คือเรื่องของมาตรฐานบัญชีเช่นกัน
อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าเรามาดูเรื่องพิจารณาเรื่องความสามารถในการจ่ายเงินปันผลเราพิจารณาจากอะไรบ้างหนึ่งเราพิจารณาจาก
เงินสด
ความสามารถในการสร้างกระแสเงินสดนะครับ
ใช่
เงินลงทุนที่จำเป็นต้องใช้
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวความเพียงพอของกำไรสะสม
อืม
นะแต่ต้องเรียนว่า อันนี้ก็ต้องใช้ความพยายามในการแกะงบมานิดนึงนะครับเราพบว่าความสามารถในการสร้าง
ครับ
กระแสเงินสดเนี่ย
อืม
ยังไปได้
อืม
นะครับ อันที่สองก็คือ CAPEX
อืม
อันนี้อันนี้อนาคตเราก็ต้องถามจากบริษัทนะคงรู้เองยาก
อืม
ก็เราบริษัทบอกว่า CAPEX เนี่ยน่าจะพีคปีนี้ แล้วปีหน้าเริ่มลดลง
ครับ
วิธีการเราคือเราก็เอาวะปีนี้อ่ะเท่าไหร่ปีนี้ทุกเขาน่าจะรู้แล้วว่าเขาจะจ่ายเท่าไหร่ซึ่งประมาณอยู่ที่ สี่พัน
ครับ
ปีหน้าเขาบอกจะเริ่มลดลงเราก็เฮ้ย อย่าเพิ่งเชื่อเลยแล้วกันเอาปีหน้า สี่พัน ด้วยด้วยกัน
อ่า
อ่าถือว่าเพื่อเพื่อให้มัน conservative นิดนึงนะ
อ่า ซึ่งตรงนี้มันจะอยู่ใน cash flow from investing ที่ไปออกจาก
อ่าใช่ไหมครับ
operation ได้มาแล้วก็ไปลบใน investing นะครับผ่าน capex อ่ะ
อ่าใช่ครับ อ่าซึ่งลบกันออกมาเน็ตแล้วเนี่ยยังเป็นบวกอยู่
อืม
นะครับประเด็นสุดท้ายคือกำไรสะสม
อ่า
ท่านผู้ชมที่อ่าน paper ก็จะเห็นว่าเฮ้ยกำไรสะสมมันติดลบนี่ว่า
อ่านี่แหละ
ตั้งแต่ไตรมาสสองแล้วอ่า
ผมว่าอันนี้ทำให้หุ้นลง
อ่าใช่ไหมครับอ่าซึ่งอันนั้นอาจจะต้องดูกระเถิบอีกนิดนึงว่า
อืม ครับ
เวลาพูดถึงกำไรสะสมที่จะเอามาจ่ายเงินปันผลเนี่ยมันต้องดูกำไรสะสมจากงบเดี่ยว
อืม อืม อ่า ถูก
เราเราไม่ได้เอามาโชว์ตรงนี้นะเพราะว่ามันก็เดี๋ยวมันเยอะไปตารางอ่าใช่ครับ
ครับ อ่า เดี๋ยวมันจะงง เออ
เอ่อก็แต่ถ้าถ้าไปดูกำไรสะสมงบเดี่ยวในไตรมาสสองก็จะเห็นว่ามันยังเหลืออยู่
ครับ
นะครับผมเขียนไว้ใน paper มันเหลืออยู่หลายพันล้านอยู่เหมือนกันอันที่หนึ่ง
อืม
อันที่สองก็คือเอ่อตัว เอ่อกำไร
ครับ
นะครับถึงแม้ว่างบรวมมันจะขาดทุน
อืม
แต่งบเดี่ยวมันยังกำไร
ครับ
นะสองประเด็นนี้นะครับทำให้เราเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย แจ๊สยังจะสามารถจ่ายเงินปันผลอยู่ได้อยู่
อืม ได้อยู่
ถามว่าเขาจะจ่ายแล้วถามว่าเขาจะจ่ายไหม
อ่า
ถ้าเขาจะถ้าเขาจ่ายได้ผมเชื่อว่าเขาจ่ายแน่เพราะว่าผมเชื่อว่า
อืม
คุณพีทเองเนี่ยต่อให้ตอนที่ได้เงินปันผลก้อนใหญ่ๆไปตอนต้นปีแล้วเนี่ย
ครับ
อันนี้เราคำนวณเองเข้าใจว่าเงินกู้ที่เขากู้มาจากไทยพาณิชย์เนี่ยที่เอามาทำ tender offer เมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ย
อ่า
ยังไม่หมด
อืม
นั้นเนี่ยเขาต้องจ่ายดอกเบี้ยเขาต้องจ่ายคืนเงินต้น
อืม แล้วก็จ่ายปันผลด้วย
อ่าดังนั้นเนี่ยถามว่าคุณพีทจะเอาเงินมาจากไหนนะก็ต้องเอาเงินมาจากเงินปันผลของบริษัทที่เขาถือแหละก
อืม ใช่ ใช่ค็รับ
คือตัว Jasmine
อืม
นะครับเพื่อจะเอาไปจ่ายคืนดอกเบี้ยแล้วก็เงินต้นนะครับจากไทยพาณิชย์นั่นก็คือเหตุอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เรามั่นใจนะว่าเขาจะจ่ายเงินปันผลได้ปีหนึ่งประมาณสักสิบตังค์
ครับ อืม ครับ
ถึงสิบสี่ตังค์นะครับไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่ทำให้
อืม อืม
ส่วนของผู้ถือหุ้นติดลบ
ครับ
โดยที่ไม่ทำไม่โดยที่ไม่จำเป็นต้องเพิ่มทุน
อ่า
นะครับสรุปนะครับ
อืม สรุป
ผมคิดว่า อ่าหุ้นลงมาเยอะเกินไป
ครับ
นะครับอ่าแล้วก็ตลาดกังวลมากเกินไปให้ให้น้ำหนักมากเกินไปกับ อ่าผลประกอบการทางบัญชี
อืม
นะครับลืมดูว่ากระแสเงินสดของบริษัทเนี่ย เป็นอย่างไร
ครับ
นะครับเรามองว่าที่ราคาตรงนี้เนี่ยถือว่าเริ่มน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะไม่ได้บอกว่าเฮ้ยโหต้องกระโดดเข้าไปซื้อทันทีวันนี้เลยนะ
อืม ใช่ใช่คิดเหมือนกัน
สามารถรอได้นะครับเพียงแต่เราเราอยากให้ท่านท่านผู้ฟังเนี่ยเอาเข้ามาดูใน
ใช่ครับ
radar screen นิดนึง
อืม
นะครับว่าเฮ้ยถ้ามันลงต่อไปอีกเนี่ยมันเริ่มดูมากขึ้น
ครับ
ดูน่าสนใจมากขึ้น
อืม
อีกประเด็นสุดท้ายนะครับ
ครับ
ผมลองไปนั่งคำนวณดูว่าเฮ้ยแล้วเราเทียบกับตัวอื่นเพราะมันเป็นธุรกิจที่เป็นประเภทที่
อืม
เป็น subscription base ก็คือมี ลูกค้าต้องจ่ายรายเดือนนะ
อ่า
เทียบกับธุรกิจประเภทเดียวกันอย่าง Advance ดี แท็ก True เนี่ย
ครับ
เอา enterprise value มันตั้งแล้วก็หารด้วยจำนวน sub เนี่ย
อืม
ของ Jasmine เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาท
อืม
นะครับของ Advance เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน
อืม
นะของ ดี แท็ก อยู่ เจ็ดพัน
อืม
ของ True อยู่ เก้าพัน
โอ้ตามสุดเลย
อ่าถือว่า Jazz เนี่ยต่ำที่สุด
อ่า
ซึ่งก็น่าจะสะท้อนถึง ตัวสภาพที่มันเกิดขึ้น
ครับ
ความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา
อืม
ท่านผู้ฟังอาจจะถามอีกว่าเฮ้ยมันคนละธุรกิจกัน Advance ดี แท็ก True มันมือถือ
อ่า
ไอ้นี่มัน broadband มันสู้ไม่ได้อ่ะโอเคเราก็ทำการบ้านเพิ่มอีกนิดนึงเราไปดูบริษัท
ครับ อืม
broadband pure เลยในต่างประเทศซึ่งก็คือชื่อบริษัท
ครับ อ่า
LinkNet ซึ่งเป็นบริษัทในในอินโดนีเซีย
อ่า อืม
นะครับปรากฏว่าตัว LinkNet เนี่ย แต่แต่ต้องบอกว่าเราก็ไปดูจาก paper จากคนอื่นมานะเราไม่มี
ครับ
coverage ที่อินโดนีเซีย
อืม
นะครับก็ใช้ตัวเลขของเขามาก็เห็นว่า LinkNet เนี่ยมันมีลูกค้าอยู่ประมาณแค่ แปดแสน เอง
ครับ
นะ Jazz มันมีอยู่ สาม ล้านกว่านะครับ
อืม
ตัวถ้าเอา อี วี ของ LinkNet หารด้วยตัว Subscriber เนี่ยมันอยู่ถึงประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่นสองพัน
อืม
แปลงเป็นบาทแล้วด้วยนะ
อืมเท่าตัวเลยนะ
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน อ่ะก็คือถือว่าแพงกว่า Jazz เท่าตัว
อืม
นั้นในเชิงของ valuation ในเชิงของในเชิงเปรียบเทียบเนี่ยถือว่าไม่แพง
ครับ อืม
นะครับก็เลยจะเป็น สองสาม เหตุผลที่ทำให้เออเราตัดสินใจว่าไม่รู้เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเร็วหรือมันจะช้าเกินไปอ่ะแต่ว่ามันเริ่มน่าสนใจแล้วที่จะอัปเกรดตัว Jasmine ขึ้นมาเป็นซื้อครับผม
ครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นั่นก็คือ ภาพรวมนะครับสำหรับตัว JAS นะครับแต่อย่างที่เราสองคนบอกไปคือใครเล่นตัวนี้หรือทยอยซื้อตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่ต้องเข้าข่ายเกณฑ์และความเสี่ยงได้สูงมากนะนะครับแล้วก็เอา
อืม
paper ของพี่พิสุทธิ์เนี่ยไปลองอ่านวิเคราะห์ให้ดูเชิงลึกก่อนนะครับว่าคุณ buy idea ไหมกับที่เรานำเสนอไปในวันนี้ด้วยนะครับก็ดูหลายๆมุมเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับโอเควันนี้ขอบคุณทางพี่พิสุทธิ์มากครับ